ในโอกาสครบรอบ สถาบันแสงธรรม แห่งการก่อตั้งมาครบ 50 ปี ผมขอร่วมแสดงความยินดีกับ คณะผู้ให้การอบรมคณาจารย์ และสมาคมศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันทุกๆท่าน 50 ปีเป็นวันเวลาที่มีความยาวนาน นับเป็นพระพรของพระเจ้า ที่ได้ทรงประทานให้กับสถาบันแสงธรรมของเรา ให้มีความเจริญเติบโตมีความก้าวหน้า และสามารถที่จะผลิตบุคลากร ออกไปรับใช้พระศาสนจักรในประเทศไทยของเราเป็นจำนวนมาก ต้องขอบคุณผู้ ริเริ่ม การก่อตั้ง และดำเนินงาน โดยเฉพาะยิ่งบรรดาพระสังฆราชในยุคแรกเริ่ม และโดยเฉพาะยิ่งพระคณินาถมีชัยกิจบุญชู ที่ได้ออกแรงทำให้สถาบันแห่งนี้เกิดขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้เราสามารถที่จะทำภารกิจ ในการประกาศพระวรสารขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในประเทศไทยของเรา สถาบันแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นลุกซ์มุนดีเป็นภาษาละติน ซึ่งแปลว่าเป็นแสงสว่างส่องโลก หรือว่าแสงสว่างของโลก หมายความว่า บุคลากรที่ทำหน้าที่แห่งนี้ก็มีหน้าที่ที่จะต้อง นำแสงสว่างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า แสงสว่างแห่งคุณงามความดีออกไปประกาศแห่งชาวโลก ซึ่งในเวลาเดียวกัน ผู้ที่ทำหน้าที่นี้จะต้องเสียสละชีวิตอุทิศตน เพื่อให้แสงสว่างนี้จะได้ดำเนินต่อไปได้ ในขณะเดียวกันบุคลากรอื่นๆก็จะได้รับผลประโยชน์ จากแสงสว่างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และจากคุณงามความดีของผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศนั้น ในวาระนี้เราคำนึงถึงพระวาจาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่ทรงสอนให้เราภาวนา ขอพระบิดาเจ้าจะได้ส่งคนงานเข้ามาทำงานในเนื้อนาของพระองค์ ดังนั้น ในโอกาสเฉลิมฉลอง 50 ปีของสถาบันแห่งแสงธรรม ผมเองและขอเชิญชวนทุกท่าน จะได้ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันภาวนาวันขอพระพรต่อพระเจ้า เพื่อจะได้ส่งคนงานมามากขึ้น ซึ่งในขณะนี้ สภาพของสังคม มี คนที่แต่งงานก็มีน้อย แล้วก็แต่ละครอบครัวก็มีลูกน้อย มันก็ดูเหมือนจะขาดแคลน อย่างไรก็ตามด้วยพยานสอดส่องขององค์พระผู้เป็นเจ้า และการเสียสละของพวกเราคริสตชนไทย ก็คงจะทำให้บุคลากรที่มารับการอบรมที่สถาบันแห่งนี้มีจำนวนพอสมควรและก็ยั่งยืนต่อไป ขอพระเจ้าจะได้ประทานพรแด่ทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนมาทั้งในอดีตปัจจุบันและในอนาคตขอพระแม่มารีองค์อุปถัมภ์ของคริสตชนไทย จะได้โปรดเมตตาทรงนำ อภิบาลและ ให้การสนับสนุน บรรดาผู้ที่มีกระแสเรียกจะได้มีความสนใจในสถาบันแห่งนี้ทั้งชายทั้งหญิง เพื่อให้ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ จะเป็นนักบวชชายหญิงหรือฆราวาสก็ตามที่เข้ามาศึกษาสถาบันแห่งนี้ ก็จะได้รับอานิสงส์ได้รับความเชื่อความศรัทธาและเป็นประจักษ์พยานชีวิตและประกาศองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ